มาค่ะ วันนี้ครูพรกับน้องภูจะพาทุกคนมาที่โคกหนองนานวลอุไรค่ะ มีอะไรกันบ้างเรามาดูกันเลย นี่ค่ะเข้ามาก็คือนี่เป็นที่จอดรถนะคะ อยู่กลางสวนยาง และนี่ค่ะเป็นโมเดลของเขาหลักธรรมชาติหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ นี่ก็เป็นทางเข้าค่ะ เราก็จะมาเจอกับป้ายจุดเช็คอินตรงนี้นะคะ บรรยากาศดีค่ะทุกคน อันนี้เป็นจุดขายอาหารปลานะคะ ก็จะให้ได้ทั่วบริเวณเลยค่ะ เพราะว่าจะมีน้ำล้อมรอบ นี่จุดนั่งพัก นะคะ เข้ามาก็จะเจอรถไฟค่ะ ที่วนกันอยู่หลายรอบมากในแต่ละวันนะคะ รอบหนึ่งก็มีผู้โดยสาร สิบเก้า คนนะคะ สิบเก้า ที่นั่ง ห้าสิบ บาทนะคะ ค่าตั๋วนี่ค่ะ แล้วก็บรรยากาศคือแบบจะบอกว่าดีมากๆเลยในตอนที่รถไฟเนี่ยมันวิ่งข้ามสะพานแขวนแบบเขาจำลองเหมือนจริงมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็คือ เด็กๆอ่ะติดใจมาก นี่เป็นโซนห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำมีหลายที่นะคะ อันนี้ก็เป็นโซนสัตว์ สัตว์ยังมีอีกเยอะกว่านี้นะคะ อันนี้คือเจ้าตัวเด็ดประจำบ่อนะคะ เจ้าหงส์ดำ และนี่ก็จะเป็นฟู้ดคอร์ทนะคะ ก็จะเป็นศูนย์อาหารของที่นี่ อันนี้มีการเลี้ยงไก่ด้วยนะ และเนี่ยเด็กๆชอบนะคะ เดินขึ้นไปบนคาเฟ่ค่ะ บนคาเฟ่ก็จะมีจุดชมวิวนะคะ มีร้านให้นั่ง แล้วก็จะมีชิงช้าให้นั่ง ก็คือถ่ายรูปคือบอกเลยว่าสวยจริงๆนะคะ สวยมากด้วย นี่พักชมเจ้าหงส์ดำเล่นน้ำกันหน่อยเนาะ นี่ค่ะ ระหว่างรอที่จะขึ้นรถไฟนะคะ ครูพรก็พาน้องภูแล้วก็พี่